สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวงานจ็อดแฟร์นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีเปิดโซนใหม่เพิ่มนะครับ โซนเก่านี่จะอยู่ทางขวามือของผมนะครับ ส่วนโซนใหม่นี่จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ เพิ่งเปิด เดี๋ยวเราจะไปชมตรงโซนใหม่ที่เพิ่งเปิดกันนะครับ สำหรับโซนใหม่ตรงนี้ก็จะมีขายเกี่ยวกับพวกอาหารกันเยอะแยะนะครับ ตรงโซนนี้ คนก็ยังค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีขายของกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมมาก็เป็นเวลาประมาณสักหกโมงครึ่งแล้วล่ะ คนก็เริ่มเยอะละ ร้านอาหารก็คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ายังเช้าอยู่ ถ้าดึกๆประมาณสักทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนี่คนจะเยอะทีเดียว อันนี้เขาขายเป็นอาหารทะเลเผานะครับ ตรงโซนฝั่งนี้เขาก็จะขายเป็นพวกของกินโดยเฉพาะเลยนะ เป็นแบบเป็นนั่งในร้านก็ได้หรือว่าจะเป็นซื้อกลับก็ได้นะครับ นี่เขาก็จะเป็นแบบสายพานนะครับ น่ากินทีเดียว อันนี้ครับเล้งเล้งยักษ์ก้อนใหญ่มาก
ครับเมนูก่อนนะครับส้มตำปลาเผาเล้งแซ่บ
เล้งแซบยักษ์ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ครับ บรรยากาศก็เลยยังดูเงียบๆอยู่ ถ้าดึกๆคนก็น่าจะเยอะกว่านี้ จากตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของโซนที่เปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปดูบรรยากาศตรงโซนแรกกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามว่าจะคึกคักขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ข้ามฝั่งมา โซนแรกเลยนะครับ คนก็จะเยอะกว่าโซนเมื่อกี้นะ โซนนี้คนเยอะทีเดียว คนเยอะกว่าโซนใหม่เมื่อกี้อย่างเห็นได้ชัดเลย ก็มีชาวต่างชาติมานั่งกินอาหารกันเยอะแยะนะครับ โซนตรงนี้ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในตาม ซอยย่อยๆดูนะครับ จากโซนของกินเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงโซนของใช้บ้างนะครับ ไปดูว่าบรรยากาศโซนของใช้นี่ยังคึกคักกันดีอยู่หรือเปล่า ก็ยังมีร้านค้าเปิดกันเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงโซนของใช้ตรงนี้นะครับ แว่นตา กระเป๋าถัก มีขายรองเท้า ก็ยังถือว่ายังคึกคักนะ ยังมีคนมาเดินช้อปปิ้งกันตามปกตินะครับ ก็จะมีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายกันเยอะแยะทีเดียวนะครับ ตรงจุดของใช้นี้ก็ถือว่า ก็ยังมีคนเดินเยอะอยู่นะ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศจ็อดแฟร์นะครับ ล่าสุดที่ผมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ